ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ อ้าว ตอนนี้น้ำโควต้าเดือนมีนาของเราเรียบร้อยแล้วนะ นะ ให้ทุกท่านได้ดูเนาะ อันนี้เป็นของน้องกำลังเดินทางมาเอาเนาะ เมื่อคืนนี้ไปทานโต้รุ่งเนาะ ก๋วยเตี๋ยวโต้รุ่ง ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเกาเหลานะ ร้านแม่ยิ้มนะ กระเพาะปลาเนาะ ก็บอกโอ้กำลังคิดถึงอยู่พอดีเลยอย่างเงี้ย เขามีคนจะเอาน้ำเนี่ยยังจำชื่อวัดไม่ได้เลยนะตอนนี้นะ จะเอาน้ำอยู่ที่สาขาหนองป่าพงนะ เขาอยากได้น้ำไปทำงานบุญพอดีอย่างเงี้ยอ้าวเราก็ เลยขออนุญาตแม่ชีเนาะแม่ชีกฤชพรนะคะ ให้เอาเป็น เดือนเมษาได้ไหมเพราะว่าโควต้าอื่นเบียดไม่ได้แล้วนะเพราะว่าโควต้านี้นะคะอันนี้ก็เป็นของแม่คำมีเนาะ คำมีพลลือนะคะ นะกำลังโฟกัสอยู่ไม่ชัดเลยนะ แม่คำมีพลลือนะคะนะ เพิ่งจะชัดนะ ก็อันนี้นะคะก็เป็นของพี่ชยพลนะคะจะใช้วันอาทิตย์นี้นะคะ ก็เลยมีของแม่ชี <laughs> บอกว่างั้นแม่ชีไปเอาเมษากันแล้วกันนะ ก็ไปพร้อมกับพี่อรุณทวดีเลยนะคะ ก็เลยได้โควต้านี้นะคะ โควต้าเซตนะ เซตของแม่ชีนะคะ เอาก่อนเลยนะก็ใช้โควต้านี้นะคะน้องกำลังเดินทางมาเนาะส่วนโควต้านี้ก็เป็นของพี่พรทิพย์นะคะ พี่ ร่วมนะ ร่วมแบ่งปันดีมากเลยนะแล้วก็ ส่งลูกมารับ น้ำนะวันนี้นะพรทิพย์วิเศษพงษ์นะอันนี้ก็เสร็จพอดีเลยนะเป็นโควต้าของเดือน มีนาคมนะคะสรุปแล้วก็คือเดือนมีนาคมเนี่ยเราทำทั้งเซตกุมภาพันธ์ด้วยนะคะแล้วก็เดือน มีนาคมด้วยนะคะ ก็เป็น8เซตเลยนะก็ขอบคุณนะคะ ทุกท่านเลยนะที่มารับน้ำแมกเนติกทุกวันทุกวันเนาะ นี่ก็ดีใจนะของน้องวันดีนะวันดีบอกว่าจะไป ร่วมนะคะถวายรถและน้ำแมกเนติกนะที่ วัดป่าพระพุทธบาทกับพี่ชยพลด้วยเพราะว่าน้องอยู่เหล่าเสือโก้กอยู่แล้วเนาะบอกวัดนี้น้องยังไม่เคยไปน้องอยากไปนะ ก็รู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ยินดีนะคะ กับทุกๆงานนะ ทุกๆความสำเร็จนะคะแล้วก็ทุกๆความดีนะที่จะเกิดขึ้นนะท่ามกลางพวกเราทุกคนเลยนะคะ ก็ โครงการรวมพลังแบ่งปันความดีนะก็ขอ กราบขอบพระคุณนะคะ ผู้ร่วมบริจาคทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ในจ้านี่จ้ะมานี่เลยจ้ะตรงนี้เลยจ้ะ ขนขึ้นรถเลยหมองนี่จ้ะ19 โลน้องอะไรนะน้องอะไรนะ ไอ้วัดชื่อวัดอะไรนะลืมละ
ชื่อ
จำได้บ่
จำไม่ได้
ให้เดี๋ยวโทรถามอีกทีนึงเนาะเพราะว่าจะต้องไปบอกเพื่อนนะเปิดรถเลยเนาะเออจ้ะน้องมารับรถรับน้ำแล้วนะ
ครับ
จะยิงกระเพาะปลาจ้ะ กำลังถ่ายไอ้วิดีโอให้พี่น้องดูเขามาเอาน้ำจ้ะ
นึกว่าอยู่ฝั่งกัน
อันนี้จ้ะนี่แหละอยู่ฝั่งนี่ละมาผู้เดียวบ่
มากับลูกอีกสองคน
บ่เออดีแล้วละเออนั่นแหละเดี๋ยวพอดีแจ๊ดเพิ่งทำไอ้นี่สดๆเลยนะทำเสร็จไปอาบน้ำจ้ะ น้องได้ทำแล้วนะ ก็ดีใจเนาะค่ะ ก็ มีความรู้สึก เนี่ยยังจำชื่อไม่วัดไม่ได้เลยนะพี่น้องนะ <laughs> ไม่รู้วัดอะไร <laughs> รอก่อนเนาะ รอแม่ยิ้มนะ แม่ยิ้มเจ้าของร้านกระเพาะปลานะคะ ก็ เดี๋ยวท่านบอกวัดแล้วนะแต่เราจำไม่ได้นะเราจำไม่ได้ว่าวัดอะไรนะตรงนี้ด้านข้างเห็นไหมคะ จำไม่ได้เดี๋ยวจะไปถามยายยิ้มอีกทีหนึ่งเนาะ <laughs> พอดีแจ๊ค ทำเสร็จนะไม่ต้องแต่งตัวกันเลยรีบไปอาบน้ำเลยได้น้องเอกเนาะก็เลยมานั่นคนเดียวเลยนะคะ จัดเรียบร้อยนะคะ ก็พร้อมจัดส่งมอบเนาะ ไอ้ฝานี่มันมาจากไหนของมันเว้ย หลายบ่หลายดอกเนาะ เออนั่นแหละกินได้ มุ่งไปแล้วนะ เอาน้ำไปทำบุญวัดนะคะโอ้ยคิดถึงอยู่พอดีเลยตรงนี้ มีเขาอยากเอาน้ำไปงานเนี่ยงานปฏิบัติธรรมว่างั้น วัดอะไรล่ะจำไม่ได้แล้ว <laughs> ลืม เดี๋ยวก็ค่อยถามแล้วก็แจ้งพี่ๆน้องๆอีกทีนะอันนี้เนี่ย4 แพ็ค4แพ็คของพวกเราเนาะเนี่ยก็ จะจัดส่งมอบให้หมดนะคะ แจกหมดเลยนะ ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราเอาช่วงเวลาอีกส่วนหนึ่งไปเก็บภาพมาฝากพี่น้องกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ